มากันที่ผลสืบเนื่องจากมาตรการตัดไฟนะครับตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตรวมไปถึงตัด
งดส่งน้ำมัน
งดส่งน้ำมันนะครับทั้ง3มาตรการเนี่ยก็ส่งผลกระทบไปที่หลายๆส่วนด้วยกันนะครับแต่เรื่องนี้นะครับทางรองนายกรัฐมนตรีเองย้ำเลยนะครับว่าจะมีการเดินหน้ามาตรการตัดไฟตามแนวชายแดนเพื่อที่จะปกป้องคนไทยจากผลกระทบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับถึงแม้ว่าจะมีชาวเมียนมาออกมาประท้วงว่าจะไม่ซื้อสินค้าไทยก็ตามแล้วเตรียมที่จะดำเนินการในฝั่งชายแดนไทยกัมพูชาแบบนี้เช่นเดียวกันขณะที่บรรยากาศนะครับที่บริเวณด่านชายแดนฝั่งอำเภอแม่สายนะครับก็ยังมีชาวเมียนมาขับรถข้ามมาที่ฝั่งไทยเพื่อที่จะเติมน้ำมันอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ไปดูบรรยากาศนะครับที่บริเวณด่านแม่สายท่าขี้เหล็กนะวันนี้ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยสภาพการจราจรบนสะพานมิตรภาพ แม่น้ำสายแห่งที่ 1 ค่อนข้างจะ หนาแน่นเลยนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถฝั่งเมียนมาขาเข้ามาในประเทศไทยคาดว่านะครับจะเป็นการเข้ามาเพื่อเติมน้ำมันในฝั่งไทยแต่จากการตรวจสอบเนี่ยยังไม่พบว่ามีการขนน้ำมันใส่แกลลอนหรือภาชนะอื่นๆข้ามจากฝั่งแม่สายไปยังท่าขี้เหล็กนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดเชียงรายออกเป็นประกาศจังหวัดออกมาเลยนะครับว่าแจ้งสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงห้ามกรอกน้ำมันใส่ภาชนะใส่ถังน้ำมันกระป๋องน้ำมันแกลลอนทั้งหลายเลยนะครับเพราะว่าจะไปขัดต่อพรบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงที่กำหนดให้จ่ายกับยานพาหนะเท่านั้นถ้าฝ่าฝืนมีกฎหมายรองรับว่าถูกดำเนินคดีนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ชาวเมียนมาเขาออกมารวมตัวกันเพื่อแสดงความไม่พอใจในมาตรการของไทยแล้วก็บอกว่าจะไม่ซื้อสินค้าไทยนะคะ
ครับ
วันนี้นักข่าวก็ไปสอบถามเรื่องนี้จากนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะท่านก็บอกว่าทางกองทัพรวมถึงตำรวจฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทยร่วมกันดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนอยู่แล้วการประท้วงว่าจะไม่รับซื้อสินค้าไทยทั้งหมดนี้ไม่สามารถกดดันรัฐบาลไทยได้เพราะมาตรการที่เราทำก็เป็นไปเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนไทยก่อนและถ้าหากเมียนมาจะปิดด่านชายแดนจะไม่รับสินค้าไทยจริงเนี่ยผู้ที่ได้รับผลกระทบก็น่าจะเป็นทางฝั่งนู้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นไทยเราขอยืนยันมาตรการที่เราเดินหน้าและจะจัดการปัญหาให้ได้ผลเด็ดขาดที่สุดส่วนในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ก็มีแผนจะเดินทางไปชายแดนฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ
และวันที่ 16 เช่นเดียวกันนะครับกุมภาพันธ์เนี่ยท่านจะเดินทางไปที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาเพื่อไปดูสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจว่าในฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไรด้วยนะครับส่วนกรณีที่พบว่ามีการลักลอบขนน้ำมันจากไทยไปขายในฝั่งเมียนมาเนี่ยคุณภูมิธรรมย้ำเลยนะครับว่าผู้ที่มีส่วนร่วมจะถูกดำเนินคดีข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มคอลเซ็นเตอร์ไปด้วยเลยนะครับและในวันนี้จะมีคำสั่งเรียกเจ้าหน้าที่ที่มีข้อกล่าวหาเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ออกจากพื้นที่ด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับพันเอกสรรพชัย หูวนันท์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT เนี่ยท่านได้ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ได้ทำการตัดอินเทอร์เน็ตทั้ง 5 จุดตามที่ฝ่ายมั่นคงได้ดำเนินการไปแล้วนะครับส่วนจะต้องตัดเพิ่มเติมหรือไม่ก็ต้องรอหนังสือจากทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และทางสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติหรือสกมช.ก่อนและจะดำเนินการตัดสัญญาณแบบ 100% หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งนั่นเองแล้วย้ำเลยนะครับว่าอะไรที่ผิดกฎหมายถ้ามีการแจ้งมาก็จะตัดสัญญาณทันทีและการจะเปิดให้ใช้อีกครั้งก็ต้องรอคำสั่งเช่นเดียวกันครับ
หน้าที่เราคือ เรามอนิเตอร์ว่า สัญญาณพวกนี้ผิดปกติไหม อย่างเช่น มีคน รับบริการเป็นบ้านร้าง นะครับแล้วมีการจ่ายเงิน มี traffic ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยเราจะมอนิเตอร์เราแจ้งกลับไปให้ช่วยเช็คให้ทีว่าอย่างเงี้ยเป็นยังไงนั้นนโยบายของ NT คืออะไรก็ตามที่ผิดปกติเรายกเลิกเราตัดหมด
หลักการพิจารณาจะกลับมาปล่อยสัญญาณอีกครั้งหรือไม่
จนกว่าจะรับสั่งการจากทาง regulator ครับ
ก็คือกสทช แล้วตอนนี้คือห้าเมืองคือว่าพวกชเวโกโกอะไรเนี่ยก็คือว่าไม่มีสัญญาณเน็ตจาก NT ไปทางนู้นแล้วใช่ไหมครับ
ที่ถูก declare ว่าผิดกฎหมาย ตัดหมด
ผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีส่วนที่ไปอยู่
ต้องเรียนบอกว่าธุรกิจบริการโทรคมเนี่ยเราให้บริการตามพรบ นะครับอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายเนี่ยหน้าที่คือ regulator แจ้งเราเราตัด อันไหนที่ไม่ได้แจ้งเราเราตัดก็ถูกฟ้อง
บ้านประชาชนก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ายังแต่
ที่บ้านประชาชนที่ไม่ถูก define ว่าผิด อะไรก็ตามที่ผิดตัดหมดครับ